Rapid 777ครับ มาเลย slot online จากค่าย JILI ที่โด่งดังมากที่สุดในตอนนี้มาเลยครับ กับซุปเปอร์วอลินนะโอ้แบบนี้กันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมีเป็นยังไงครับกดเข้าไปกันไปดูเลยครับ นี่ ครับ มาแล้วครับของจริงอะไรจริงครับกับ slot online สไตล์3ช่องแบบนี้เลยนะครับเนี่ยบอกเลยครับเกมนี้นั้น ถือว่า แจกโบนัสดีมาก180นะครับเนี่ย bet เพิ่ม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 อย่างนี้สิ นี่ ได้เป็นเกมได้ 3,000 บาทเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับเกมนี้ มาปั่นให้กันดูเลยครับนี่ครับเล่น bet 10 บาทนะครับ ดูว่าตัวคูณเราจะได้คูณเท่าไหร่ฮะ1 2 3 4 4 5 10เลขกี่ตัวนะฮะ บามาแล้วบามา แล้ว อุ้ยคูณ3มาครับ แต่ไม่ครับเอ้ยคูณ3มาอีกแล้วครับ คูณ2มาแล้ว เอ้ยแล้วไปเกมมาได้แล้วกับเซเว่นมาด้วยฮะ2 3 4 50โอ้โห มาอีกแล้วครับ50ครับมาเลย เกมครับ ผ่านแบบ double double 2ไม่ได้ครับไม่ไหลนะฮะ เอาละครับบา แต่อะไรอีกแล้ว แค่ปิดเกมโอ้3ตัวต้องมี2ช่องขึ้นไปนะนี่ บาแตกมา seven bar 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 seven แค่ปิดเกม โอ้โหมาดูดอกนี้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยตึ๊บ เลื่อนอีกเลื่อนอีก ดึง สี่ ครับมาดูลุ้นครับมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า โอ้ยคูณ2คูณ2เอ้ยคูณ2มาอีกแล้วโอ้โห บ้าบ้าบ้า แล้วอีกจะเป็นเซเว่น มาแล้ว Rapid Game Rapid Game คูณ2มาโอ้โห เมื่อไหร่คูณ3จะเข้ามา9ตัวสักทีนะเนี่ย คูณ2นี่กินบาร์เข้าไปก่อน สงสัยต้องเพิ่ม bet สักหน่อยนะครับนี่เล่น bet 20กันไปเลย มาถึงได้นะ เพิ่มอีกนี้12,000ไปเลยครับนี่รางวัลสูงสุดกันไปเลยครับ12,000 บาท ออนไลน์วันครับนี่ฮะคูณ2คูณ3คูณ2มานี่รับทันที12,000 บาท คูณ2มา โอ้แล้วเพชร เข้าหรือเปล่า โอ้ฝันเมียเลยครับไม่ช็อตเลยเหรอ ช็อตไหม โดนและผิดและผิดคูณ2คูณ3คูณ2โอ้โหพลาดน่าเสียดายจริงๆครับได้อีกตัวเดียวเท่านั้น นิดเดียวจริงๆเลยครับเมื่อกี้ครับ ผมว่าแจ็คพอตโบนัสใหญ่แตกไปเลยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ได้เลยครับ1 2 3 4ครับ200 บาท ไปกันต่อฮะ เอาแล้วคูณ2คูณ2น่าจะได้แล้วครับ โอ้โห มาคูณ2คูณ3มาแบบ ให้เราได้ลุ้นกันเยอะจริงๆครับเอาบาร์เต็ม มี อีกสักช็อตไหมครับ โอ้โหมาแล้ว1 2 3 4โอ้ไม่มีตัวคูณเลยครับ วิ่ง200 บาทครับ รอชมจังหวะโบนัสใจอยู่นะครับ เมื่อไหร่จะแตกสักที เอาละครับโอ้ดอกนี้ครับลุ้นกันเลยครับปุ๊บ เลื่อนมาอีกหนึ่งต้องที่3เลื่อนไหมเลื่อนมาอีก2ลองอีก3เลื่อนมาอีก3กี่ตัวครับ1 2 3 4 5 6 โอ้โหรับโบนัสเงินรางวัลใหญ่ทันทีเป็นไงนะครับ มาจนได้ครับไม่กล้าวิน Mega win ไม่อยู่แล้ว super win ไปเลย ว้าวสุดยอดจริงๆครับกับเกมนี้ครับ RapidGems777 หรือ 777 เลยนะฮะเลข7 3ตัวนะใครสนใจเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับผม